โอ้พี่น้อง ได้ ตึงนี่ครับนี่จะรุ่นนี้แหละพี่น้องปลาไหล นี่จะรุ่นนี้แหละมือนี่ สวัสดีครับผม พอกันคือเก่าครับกับซ่องเฮาคือเก่าแหละพี่น้องคนพาทินพากินพาเฮ็ดคือเก่ากับคนผู้ใดเกือบร้อยโลเก่าครับมื้อนี้มา ใส่บังสามสหายคือเก่าครับ มื้อนี้ครับพัน เมียดกับพันไอ้
ครับผม
ใช่ครับผม
มื้อนี้สิจัดหนักจัดเต็ม
รัดเตรียมมื้อนี้
จัดเต็ม
เงี้ยเงี้ยสูตรไหมเนาะ
เออ
เนี่ยสูตรไหม
เงี้ยสูตรไหมครับมื้อนี้เฮาสิมาลองเงี้ยสูตรไหมพี่น้องเดี๋ยวหันถือเดี๋ยวผมสิบอกสูตรครับ
เออ อืม อ่า
สูตรเงี้ย
สูตรใหม่เลยบ่แม่นสูตรเก่า
เอ อนี่สูตรไหม
เปลี่ยนสูตร
นี่ครับบังก็คือเก่าเฮานี่ครับทอพี่ซีคือเก่าครับ คนละยี่สิบกว่าบังเนาะซ้อมเบิ่งน่าสิยี่สิบละ
ครับ แล้ว
นี่ครับคนละยี่สิบกว่าบัง
ผมยี่สิบ
นี่ครับไม้เขาจะใส่พี่น้องสีละใส่เข้าไปจะไว้ลุยน้ำใส่ครับมือนี่ ลุยน้ำเลย น้ำเพียงหัวเข่าเลยครับ นะครับไปคนละทางพันไข่ไปทางพุ่นครับ เดี๋ยว นี่ครับทำเลหมองเขาสิใส่มือนี่ครับแต่ว่าเป็น นี่ครับเนี่ยเขาสูตรไม้พี่น้องขี้ดิน <laughs> ขี้ดินเนี่ยครับเนี่ยเอาดินใส่หมักไว้ผสมกับ
ที่ดิน
เดี๋ยวสูตรมันเดี๋ยวผมบอกที่หลังครับว่าแม่นางแน่ครับผมเดี๋ยวเขามา รุ่นกันก่อนครับว่ามันเป็นยังไงครับ เนี่ยสูตรนี้ อ่า ลองสูตรกันก่อนครับถ้าสิบอกพี่น้องไปเลยก็ทักเทียนบ่ถือนะพี่น้องผมก็ต้อง ทดสอบเบิ่งก่อนครับผม ลองทดสอบเบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นยังไง ลีลาการใส่ นี่ครับ ยัดบั้งเข้าไปทางทางหญ้าทางใต้ออกหน่อยนึง ทำนี่ เรียบร้อย ใส่อันละปั่นพี่น้อง <laughs> ที่ดินเรียกป่าครับ นี่ ใส่เข้าไปเลย ซุบเข้าไปเลย นะครับตัวจงหม่องมันหันใจไปคือเก่าแล้วครับลีลาการใส่บังพี่น้อง นี่ จำนี่แหละ จงจงจงปากเข้ามาโอ้ตัวน้อยๆนี่เขาบอกเลยมันบ่
ฮะ
ตัวน้อยเขาบอกเลยเนาะ
ตัวน้อยบ่เอาเลยต้อง
<laughs> ครับหูบักใหญ่เลยครับนี่
ไม่
เอาหูใหญ่ๆไปเลยครับตัวน้อยบ่เอาครับตัวน้อย <laughs> เอาแต่ตัวเอาแต่ตัวที่มันล้มบ่ล้มหูครับ หูหันใจ โอ้น้ำเลือกพี่น้อง บูบูใส่อย่างเดียวครับนี่
นี่น้ำอย่างเดียว
นี่น้ำสีดินวิเศษคือกัน
ที่ดิน รุ่นเดียวกัน
เรื่องเดียวกันครับ สูตรเนี้ยตัวเดียวกันครับเดี๋ยวมื้อเช้าเขามาลุ้นน้ำกันพี่น้อง
ฮะ
เนี่ยสูตรนี้มันจะเป็นสันใด
สูตรใหม่
สูตรใหม่สูตรใหม่ครับผม เนี่ยสูตรใหม่เขามาลองกันเบิ่งครับ เดี๋ยวสูตรเนี้ยใจเย็นๆพี่น้อง
มันถือก่อนี่
น มันถือกันครับ มื้อเช้าเขาจังมาเบิ่งกันเดี๋ยวผมสิบอกสูตรมัน สูตรเนี้ยครับผม
บางมันสั่นมันจะสิแลนส่ง
เออ ไม่มัดไว้ครับ นี่ครับ หูนี่บ่ตัวน้อยบ่เอาครับหู
<laughs> มันต้องใหญ่
<laughs> เห็นบ่ นี่ครับตัวตัวซ้ำใดซ้ำหนึ่งรอดนี่บ่เอาครับหู
เออ อ๋องูใหญ่
นี่ครับ พากันเอาสูตรใหม่ครับ
เออ
เอาแต่บักใหญ่เลยว่าแต่ว่าซ้ำลูกก้อยบ่อยู่ได้พี่น้องไง
ก็อยู่ครับ
ซ้ำลูกก้อยนี่บ่อยู่ <laughs> รอดแล้วร้านขายว่าบ่เอาสมตัวหน่อย มามาสูตรใหม่แล้วพี่น้อง ซุ่มซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่บ่เอาครับ เอาดักเอาตัวโต มันใหญ่ๆห้ามๆพี่น้อง ตัวน้อยเอาไปก็ปล่อยคือเก่าเนาะอยู่นี่มาหมองน้ำไหลครับหมองลุยน้ำ เฮ้ยไปล็อกคันคู่เด้อนั่น
ครับ
เนาะ
โอ้ข้าง
อืมอ้วนพันเมียน ทีรีทีรีเด้อ
อันนี้เพิ่น ไปหม่องใหม่ได้หมด
เออ
คนท่านได้ไปได้หม่องหั่น
เห็นว่าเรือพันหน่อยใส่เดือนนึงละ
บ่ง่ายไปพี่
เจ้
อย่าเลี่ยมอย่างท่านนี่ผู้ไป
อืม
แค่หม่องนี้ผมก็มาแล้ว
<coughs>
แค่นึงแล้ว มันผมมาผู้เดียวเด้
เอามาคนเดียว
เออ มาผู้เดียวผมก็ นำนี่ล่ะ
ทอไฟได้พี่น้องนี่ ทนเป็นให้ ผู้ใดบากให้ผมหน่อยเตะ
ครับเขากินไว้มันว่า คันถือเราสั้นหา ตัวที่เห็นว่าซั่น
เนี่ย
ตัวที่บากให้ว่าซั่น
เนี่ย
ยกขึ้น มันเลียวเห็นโลดมันว่า
เออเดี๋ยวว่าซ้ำเลยซ้ำนึงก็บอกแล้วเนาะ
เออ
เราจะเข้าไปแล้วซ้ำเลยซ้ำนึงก็บอกแล้ว เอาพี่น้องมาพ้อกับบรรยากาศการใส่บังคือเก่าครับเมื่อนี้ครับหาปลาไหลหาเอียนคือเก่าเฮาเลยครับพี่น้อง
อ่า
นี่วิธีการใส่ แต่ว่าบังมันสั่นเลยได้มัดไว้พี่น้องน้ำมันเลิกเนาะน้ำเพียงเอวไหม เพียงเงาขาเพียงเอวพี่แม่น้ำไหม
เดี๋ยวแค่
เลิกแห้งครับ ผมมาลุยน้ำใส่พี่น้องเลยโอ้หอยไหม
เอาเลย
ครับหอย
เออนี่หอยมันเขาบ้างผมอยู่
หอยนี่เฮ็ดเมียก็ดีกันนะพี่น้องแต่ว่ามันจะขึ้นอยู่ กับไอ้แล้วแตะหม่องเนาะ เนี่ยบางเที่ยเฮาสิว่าสูตรนี้สูตรนั้นเด็ดก็บ่แม่นพี่น้องเพราะว่ามัน แล้วแต่พื้นที่ครับ แล้วแต่พื้นที่ บางพื้นที่เนี่ย เฮาไปใส่หม่องนึงถึงดีดีแต่ว่ามาใส่หม่องนึงบ่กินเลยก็มีครับ มันแล้วแต่พื้นที่ครับ
เดี๋ยวสมองมันสิ
แล้วแต่หม่องแล้วแต่พื้นที่ ถ้าหม่องไหนเงี้ยตัวใดเข้าเฮาก็ เอาเงี้ยตัวนั้นล่ะพี่น้องไปใส่หม่องเก่าเฮา <laughs> หม่องใดมันเข้าดี ไปใส่นี่ครับเวลาใส่เราต้องสั่นมาเนาะค่อนข้างนะ
ครับสมองไปทั้งปากมัน
สั่นเอาไว้ทั้งปากมันครับ
ไปทั้งปาก
สั่นไว้ทั้งปากมัน นี่ครับเวลาการใส่เขาคือเก่า วัดออกเพราะมันหลมบังมัน ถ้าลมบังก็ได้แล้วพี่น้อง นี่ก็ปกหญ้าไว้ เด้อมันมาเด้อปูเอ้ย
เออครับ
มาเป็นกำลังใจกัน มามาเบิ่งบรรยากาศการใส่บังครับมื้อนี้ อู้แถวแถวนี้ น้ำริมฟังเป็นเขาดีไว้พันไข่เนี่ย ริมริมริม
น้ำมันไหลแห้ง
ของพันไข่มีอยู่ยี่สิบบังพี่น้องแม่นว่าพันไข่
ครับยี่สิบบาท
ยี่สิบบังพันเมตรยี่สิบสี่บัง
ผมบ่ไหว กำลังบ่ถึง
กำลังมาถึงเลื่อนกันเสียเสียนพี่น้อง
ไหวบ่ไหว
พันเมตรก็พันเมตรกำลังดีเนาะ
ดูพันเมตรบ่ได้พันเมตร พันเมตรกำลังดี
โอ้ยหูแม่อ่อนซ้อนนะ
เออ มันจะจะมาเหลียวเห็นเบิดไหม โอ้จัดหนัก
เออจัดหนักจัดเต็มเลยพี่น้องหูน่ะเดี๋ยวเบิ่งเพราะ เอามาหันมันถือเขาลิ้นมาพี่น้องสิเห็นจังจะๆเลยครับ กระลอกแล่นขึ้นถึงต้นไม้พี่น้องกระลอกใหญ่ไหมโอ้ เจ้ามันมาเด้อ
อืม
ลมรุ่นบักออกบ่ล้มพุ่นละ
อืม
มามันมา เสียสีเงี้ยขึ้นมา อยู่ว่าซั่น
อยู่ครับ อยู่แล้ว
โอ้ยพี่น้องมันสั้นหู สั้นหูครับนะพี่น้องมันมันครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอยู่สองอัน เดี๋ยวสองอันครับ
สองตัว
ซ้ำซ้ำนิ้วก้อยนี่ออกเลยพี่น้องแต่ว่า จักว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดดอก มือนี่เพิ่นเพิ่นไปตัดออกอีกครับมันกาบ่ถึก หนาเป็นให้พี่น้อง
หาตึ๊บ
แต่ว่าปลาไหลมันยุ่งสิแล้วพันไข่เนาะ
ครับ
ปลาไหลมันสอบแบบ
อะไรมักอยู่ในหญ้านี่แหละ
ในหญ้าในบึงแบบนี้ มันรุ่นนี้ใครอยู่ฮู้
นี่สิผมเห็นไว้
บ้องมึงนึงกันไหม ใหญ่กักใหญ่เนี่ยละ
มันมัน มันไปจ่ออีกสิมันใหญ่ครับ ผมว่า
ก็ดีแล้วเจ้
ผมว่า รุ่นประมือก็ออกที่มันจ่อเนาะ
เนียน แต่ว่ามันทำได้ทำหนึ่งมันก็ออกเลยมั้ง มันเดี๋ยวออกมันมันมันบ่กล้าหมุนนะ น้ำเพียงผีเลยพี่น้อง เลี้ยงได้ถอดเทก่อน <laughs> น้ำเหยียบเพียงเอวไหมน้ำไหม ลงเข้าอันนี้ก็ดีเลยพี่น้อง โอ้บ่ ต้องย่าน เอาพี่น้อง เรียบร้อยเบิดทุกคนแล้วครับพี่น้อง ที่กันมื้อเช้าว่าลุยน้ำเลยพี่น้องเข้าไปบ่แม่นตื้นๆนะ เรียบร้อยแล้วพุ่นน่ะ
พูดน่ะเรื่องแนวเอิกพูดน่ะ
เลี้ยงได้เอิกขึ้นพุ่นน่ะเข้าไปเฮาลิ้มพุ่นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้อเช้าเฮาจังมาว่ากันเนาะพันไข่ว่าเบิ่งมันคืออยู่พันเมตรก็ว่าเมียสูตรนี่จังมารุ่นกันพี่น้อง
ครับ ครับครับ อ่า
สูตรพ่อบอกมาตั้งแต่น้อยๆแล้วว่าบ่ได้เฮ็ดได้เฮ็ดใส่เสียครับ
อ่า อ่า สูตรโบราณ
สูตรโบราณครับผม
ตัวนี้เพิ่นว่าใส่ใส่กระถึก
เพื่อใส่กันที
เอออสว่า
ว่าจะเป่าว่าแต่ไหม
อสว่า
สว่าแต่ แล้วครับตั้งแต่กัมารุ่นน้ำกันพี่น้องมื้อเช้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กันคือเก่าพี่น้องกับช่องเฮาคือเก่าครับจะพลาด เพื่อสิบ่ให้พลาดคลิปกระดิ่งครับพี่น้องกดไว้ครับผม เอาได้เวลาแล้วพี่น้องเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับผม
ครับผมครับผม
มาพ่อกันครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ เมื่อวานนี่หลังจากที่เขาใส่เมื่อวานนี่ครับ ผมมา หยาบกันพันเม็ดกับพันไข่มาเรียบร้อย นี่ละ <laughs> เรียกแหกมันกันด้วย เห็นเด้อเรียกแหกมัน ฮะ ไม่ถือไม่ถือ
ก็
เอาครั้งแรกไม่ถือเลย
เฮ้ยหลังแรกคือเป็นจังซี่เนาะบาด
เอา มันก็ดิค่อยเป็นค่อยไปไปกันเนาะ
<laughs>
มึงหลังนี้ดู ตึง
หลังสองถือครับ
เอาใส่ไปมาเบิ่งดูตัวใหญ่บ่
นี่ครับเห็นเราอยู่ในบังนี่ครับ
เออโอ้นี่พี่น้องโอ้สองตัวนี่
อ่า เอ๊ะ
เขาสองตัวนี่ไหม
เห็นบ่
มันสองหางได้นี่ไหม
เดี๋ยวผมตัดมันก่อน
เห็นบ่
หนึ่งครับหนึ่ง
หนึ่งเตียว <laughs> ก็เป็นสองหางสองหาง
หนึ่งครับหนึ่ง เออ
เอาพี่น้องหนึ่งแต้มแล้วพัดลองพันไข่นำอยู่นี่หนึ่งแต้มแล้วครับ
ครับ
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วเดี๋ยวพันไข่ยามไปพุ่นเลยว่ายามไปพุ่นติ
ครับครับผมเดี๋ยวผมกลับมาพี่ครับ
เออเดี๋ยวกลับมาพี่ยังมามาเทพี่เนาะเททั้งเททั้งโคกเนาะ โอเค โอ้ น้ำน้ำเศร้าคือเย็นเถอะวะ น้ำน้ำเศร้าคือเย็นเถอะวะ <laughs> น้ำน้ำเศร้าเย็นเลยนะพี่น้องเลย โอ้ ได้ปะ
สวยล่ะ
เอาเข้าอีกแล้วครับตัวนึงแล้ว เดี๋ยวไปเทกันทั้งทั้งเลยพี่น้อง ฉันเนี่ยนำตัวนึงแล้วครับ โอ้น้ำเย็นมันได้พี่น้องเอ้ยเย็นแล้ว เออแต่เพียงเดียวไหมพี่น้องเอ้ยน้ำไหม ลุยใส่เลยพี่น้อง ลุยใส่เลย หนึ่งแต้มแล้วพันเมตรก็ได้หนึ่งแต้มแล้วพันไข่กันหนึ่งแต้มแล้วครับ เนี่ย ตัว
สองแต้ม
สองแต้มแล้วครับ
ใส่สวยๆตัวนี้สวยป่ะเนี่ยตัวนี้
เฮ้ย โอ้พี่น้องบักไงเลยเนี่ยเห็นป่ะ <laughs> ใหญ่ครับใหญ่ครับใส่นี่
ใส่สวย
โอ้ ใส่ไปน้ำเล่นที่เราพี่น้องไง เอาเร็วพี่น้อง บ่เข่าครับ
ๆที่หาล้างให้คุณ
เออถือ นี่แหละพี่น้องมันยากนะมันลาก บังนะครับบัดนี้ มันนี่คือส่งเบาๆครับผมมือ จะได้ออมแรงออมเศร้าออมง่ายอยู่แต่ว่าบ่ บ่นี่เป็นไรครับ ได้สามตัวสี่พันเมตร
โอ้ตัวนี้หน่อย
<laughs> เอาสี่จำแล้วพี่น้อง ถือว่าถือต้น นั่นวะ
ถึงตัวไต่
เออ หาแต้มอยู่พี่น้องเอา ที่หาแต้มอยู่ตรงเว้ยมันว่ากันเลย คือว่ามันใส่บ่ใหญ่ปานใดครับใหญ่ตัวหนึงวะ เหลืออยู่หลังเดียวแต่ท่านเนี่ย
ต้นไรเดียว
เหลือหลังเดียวครับ หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง ตึง ตึงมาหลังสุดท้าย
ว้า
ว่าถือครับเบิดแล้วพี่น้อง ได้หาแต้มครับ ไปพี่น้องขึ้นไป พุ่นละครับ ลงรถเขาจอดพุ่นละ ยังไป เทกันพี่น้องเบิ่งกันว่า ให้ตัวใหญ่ตัวน้อยครับ ได้หาหนังอยู่พันเม็ด นั้นขายเลยจะหนังบ่ เรือยามหลังสองหลังเลยตัวนึงเลยเด้ แต่เขามาติดตามแล้วก็กดไลค์กด แชร์ ซับสไครบ์กันได้ครับพี่น้องขอบพระคุณมากๆครับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามา ยังติดตามคอยเป็นกำลังใจกันอยู่ตลอด ขอบพระคุณหลายๆครับผม ไป ไปเทกันครับ เดี๋ยวพันไข่เก็บขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ เจ็ดแปดตัวเทแล้วเตี้ย
มีแต่ตัวน้อย
เว้ยเทไว้เถอะวะ
<laughs> ตัวน้อยแม่
อ้าวที่น้องพันไข่ไว้ปาดเบียววะ
แม่ บ่ตัวน้อยมันมีปัญหาบ่ดอก <laughs> เสือตัวน้อย
โอ้ยสุดยอดเลยครับเนี่ย ว่าได้ขึ้นมาประทัดไหมว่าไปฝ้าเทมา
เกี่ยวผมไม่ได้ยินผม
เออ โอ้พี่น้อง ได้เฮ้ยมันเป็นเกือบโลมติ ได้
ประมาณมัน
โลเด้เนาะโลโลกว่าจะดิ
ครับ มีแต่ตัวน้อย
ตัวน้อยก็ได้หลายอยู่
เอาตัวถือว่า
ใส่งำ เอาซอได้ห้าตัววะ
มีไงอยู่มั้ง
ป่าเขาคั่วแล้วแม่
ตายเสียตัวหนึ่ง
ตายวะขนาดหูใหญ่ตายสิ
ตาย
โอ้หูใหญ่ตายอยู่
<laughs> โอ้มันสิกระเดียน
มันพี่น้องมึงตัวปลาครับ
<laughs>
เออสุดยอดเลยพี่น้องครับ คักคักคักมีกันเลยครับหมานคือเก่าครับผม นี่ นำไว้ เนี่ย เนี่ยเว้ยหาตัวครับเนี่ย
นี่มันตาย
โอ้บ่ตาย
ฮะ
บ่ตายได้หรอ
โอ้ตายดิ
เหมือ
เฮ้ยหน่อยเถอะ
โอ้น้อยเอาตัว ตึงนี่ครับนี่จะรุ่นนี้แหละพี่น้องปลาไหล นี่จะรุ่นนี้แหละมือนี่
โอ้โห
นี่จะรุ่นหนาวๆเลยมือนี่ นี่ครับ มองนี้ได้หาครับมองของไอ้ที่ใส่ไปครับของพัน
คล้าย
ไข่
นั่นสเมธเอาอากออกมา
ผมมีบักอาก
อาก
ไม่ได้ไต่นี่
เฮ้
มันบ่เดี๋ยวมันก่อน มันบ่ใครดิ้น
ตายบ่
นั่นลงป่า
โอ้มันตัวใหญ่เนาะ
บ่แม่น ย่านงูเออบ่มีงูเนาะ
เอ้ย
โอ้เหรอ
มันไต่แล้วเลยบ่ดันนั่น
มันตายอีก
ฮะ ชืบ
จีบโอ้
เออโอ
อืม้
โอ้นี่บักอาบักอาบักอา
โอ้เขาท่าบักไงเลยครับตัวนี้
อันนี้
อ่ะ
ไงครับ
ชวบ
โอ
นี่คืออาครับ
อืม
โอ้
อากสองตัวพี่น้อง
สองอากสองอาก
โอ้หมานคือเก่า
เออสองอากสองอาก
หมานคือเก่าหมานคือเก่า
ย่อยดินยำน้ำยำน้ำ
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดครับหมานคือเก่าครับหมานคือเก่า
อืม
เนี่ยครับหมานคือเก่าครับเมื่อเนี่ย เพี่ยครับเบิ่งรายได้เขารถเพี่ย สุดยอดเลยพี่น้อง
งงางงงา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 ง
บัดนี้สูตรเนี้ยมันว่าสิบอกพี่น้องเนี่ยพัดเอ่อพันไข่บอกพี่น้องดูสูตรเนี้ยมัน
งาง ฮะ ต้องให้ท่านสุเมธครับเพราะท่านสุเมธเป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำเมียมาก
เออมา พันธเมธเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเนี่ย
ครับ
ครับเพราะว่าบอกสัญญากับพี่น้องเราว่าหันใส่ได้แล้วสิบอกพี่น้องว่าเนี่ยมันสูตรเนี่ย
เพราะสูตรเมียนี่ ผมก็เอาน้ำท่านสุเมธครับ
ตัวเนี้ยก็
นี่ครับสูตรเนี่ยฟังพันเมตรเราครับสูตรเนี่ยพี่น้อง
เอาอย่างแน่
ปลาปลานิ่นน้อยหรือปลานี่น่ะละหนึ่งแล้วก็หรือต้มก็ได้
อ่า
ผสมเข้าไป พ่นปวกดินพ่นปวก
เออเนี่ยครับพี่น้องสูตร ผู้เฒ่าเก่าพี่น้อง
ดินพ่นปวก
ดินพ้นปวกนะพี่น้องเนาะดินพ้นปวกผสมกับ อาจจะเป็นปลานิ่นก็ได้ปลา
อืม หมอเทศ
หมอเทศก็ได้ครับ
แต่ปลาปลานิ่นน่ะละปลานิ่นซุ้มบ่ไข่แพงซุ้มตัวน้อยก็ได้
เออ เออปลานิ่นหน่อยอ่ะพี่น้องโลละสามหาเนาะ
สามห้าสี่สิบบาท
โลละสามหาสี่สิบพี่น้องเดี๋ยวก็ เอาไปต้มพี่น้องหรือเอาไปนึ่งให้มันสุกเรียบร้อยเออ
ต้มหนึ่งเลยนะครับ
เปื่อย
ต้มก็ได้นึ่งก็ได้
นั้นเปื่อย
ให้มันเปื่อยก่อน
คลุกเข้าให้เข้ากัน
แล้วเขาก็ไปปั้น
คนให้เข้ากัน
ปั้นเข้ากันเลยคนเข้ากันปั้นเข้ากันคือจังเขาคนเข้าให้หมาพี่น้อง ง่ายเลย
นะ
เออคือเขาคนเข้าให้หมาละ
<laughs> คนมุนเละกันละ
เออหมุนเรื่อยๆใส่กันเลยพี่น้องรับรองว่า
อืม
สุดยอดสูตรนี้ครับได้ที่เลยครับแต่ว่า
ครับ ครับ
ไอ้มือนี่มือนี่มาใส่มือนี่ถือว่าได้หน่อยครับซุมือนี่
มาครับ
พันพันเมตรนี่มาผมบ่ได้มาน้ำนี่
มันซ้ำหมองเก่าดูแล้วครับ
จ้าหมองเก้าดู
นี่ใส่ซีเทียแล้วมึงนี่
มันใส่ซ้ำหมองเก่า
มือมือนี่ผมมาน้ำแต่ว่ามือบ่มือผมบ่ได้มาน้ำสามสี่มือที่หลังคืนหลังที่เป็นร่องเงียสูตรนี่ครับ
มือละสี่โลขึ้นแล้วครับ
มือละสี่โลพี่น้องแต่ว่ามือนี่ได้เยอะดอกมือพูละโลกว่า
ครับ
โลนึงกี่ดอก
ครับ
มัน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 สมมือโพด
มาซุมือหมองเก่า
มันนาไปมันนาไม่ที่เด็ดอีกน้องไม่อีกทั้งฟังทั้งคนครับ
ครับ เอาเดี๋ยวคอยติดตาม อีพีหน้าครับพี่น้องว่าเขาจะไปหม่องใดครับแต่ว่าเนี่ยสูตรนี้เขาเสี่ยวเนี่ยสูตรนี้เลยไปเล่นไปร้องคือเก่าครับผมเดี๋ยวคอยติดตามกันขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณที่เขามาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจในทั้งช่องเขาคือเก่าครับผมคนปฏินพระจินพระเฮ็ดขอบคุณหลายๆครับใกล้ปีใหม่แล้วพี่น้องยังไงกะ ขออวยพรให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องเงินทองไหลมาเทมานะครับเฮงๆรวยๆตลอดทั้งปีที่ที่ถึงนี่แหละพี่น้องปีหก หกห้าเนาะที่ถึงนี่ครับผมขอบคุณมากครับเจอกันใหม่พี่หน้าครับผม
ครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน